พี่ๆทุกท่านครับพอดีผมเพิ่งกลับมาจากดาวอสนะครับไป World Economic Forum มานะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไปงานนี้ แล้วก็เป็นงานที่ผมได้เรียนรู้เยอะมากจริงๆนะครับ เป็น global stage นะครับที่รวบรวมเอา leader จากทั่วโลกเนี่ย มารวมกันในที่เดียวที่เมืองดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์ นะครับปีนี้เนี่ยเขาได้เชิญมาทั้งหมด 2,100 คนที่เราเรียกว่า White Badge Leader จากทั่วโลก Bill Gates ก็มา Ray Dalio ก็มาใช่ไหมครับ ผู้นำทั่วโลกเนี่ยมากันหมดเลยนะครับ ความจริง Bitkub เนี่ยไม่ได้ qualify ทางด้านของ market cap นะครับ30,000 40,000 ล้านไม่พอนะครับ หรือ net profit 3-4 พันล้านเนี่ยไม่พอ แต่โชคดีมากว่าปีนี้เนี่ยทาง World Economic Forum เขาได้เห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยี เขาได้เปิด category ใหม่เลยครับ ที่เราเรียกว่า Global Innovators Route นะครับ Bitkub ก็เลย qualify เข้ามาเป็นหนึ่งใน member ของ World Economic Forum ครั้งแรก นะครับ ปีนี้มีประมาณ 7-8 บริษัทไทย ที่ได้ไปดาวอสนะครับ มีทางฝั่งของมีบางจากนะครับ มีอินโดรามา มีทางคุณเจริญใช่ไหมครับ มีทาง CP มี Bitkub มีผู้ว่าแบงก์ชาติประมาณ 7-8 บริษัท แต่ที่มาเยอะจริงๆเนี่ยก็คืออินโดนีเซีย มาเยอะมาก นะครับ บริษัทจากอินโดนีเซียที่มาดาวอสปีนี้ แล้วก็ ทาง Cambodia ก็มาเยอะนะครับ สมเด็จฮุนเซนก็มาที่ไปที่มา แล้วผมได้เจอผู้นำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Prime Minister ของลักเซมเบิร์ก President ของอิสราเอลนะครับ Deputy Prime Minister ของยูเครนก็มาพูดเรื่องของสงครามใช่ไหมครับ ได้เจอ Prime Minister จากหลายประเทศมากๆนะครับ Deputy Prime Minister ของ Prime Minister ของโคลัมเบียก็เจอ ซึ่งเป็น 5-6 วันที่เรียนรู้เยอะมาก แล้วทุกๆวันเนี่ยก็จะมีsession เต็มไปหมดเลยครับ ผมก็จะไปนั่งจดทุก session ก็เลยอยากจะมาแชร์ อนาคตเลยครับว่าผู้นำทั่วโลกปีนี้เนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรกันบ้าง นะครับ แล้วคนพวกนี้คือ decision maker จากทั่วโลกที่มาร่วมกัน ในงาน แล้วก็มากำหนด direction ของโลกร่วมกันว่าโลกของเรากำลังจะเดินไปในทิศทางไหน ที่ผมเข้าไปทุก session นะครับ ที่แปลกใจมาก ๆ ที่พูดกันเยอะมากจริง ๆ เลย ก็คืออย่างแรกเลยครับ ที่ผ่านมาเขาบอกว่า 10 ปีที่ผ่านมา 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโฟกัสที่ aggressive growth คือเน้น growth อย่างเดียว เน้น revenue เน้น profitability เขาเรียกว่า aggressive หรือ high speed growth แต่นั่นคืออดีต แต่สิ่งที่ดีเบตกันเยอะมาก ๆ ในปีนี้ keyword อันแรกเลยครับ คือ quality growth ไม่ใช่ high speed growth แล้ว แต่เป็น quality นะครับ quality growth quality growth แปลว่าอะไร ในทุก session ที่ผมเข้าไปเนี่ย มีพูดกันถึงเรื่องของ green economy นะครับ พูดถึง green economy มากขึ้น พูดถึง decarbonization carbon credit มากขึ้นเรื่อยๆ Microsoft ก็บอกว่าภายในปี 2030 เนี่ย บริษัทเขาต้อง achieve carbon neutrality ให้ได้ นะครับ แล้ววิธีการที่เขานับ carbon consumption ของเขาเนี่ยบาร์สูงมาก อย่างทุกคนรู้ว่า Microsoft ส่งออกซอฟต์แวร์อย่างเช่น Microsoft Teams ใช่ไหมครับ แต่เวลาเขา count carbon consumption เนี่ยเขาไม่ได้ count ว่าพอทุกคนลูกค้าซื้อ1 license แล้วเนี่ยถือว่าเป็น lump sum consumption ไม่ใช่นะครับ ทุกวันที่เราเปิดใช้ Microsoft Teams เนี่ยเขาคิดเป็น ongoing carbon consumption และภายในปี 2030 เนี่ยเขาต้อง achieve carbon neutrality ให้ได้ แล้วหลังจากนั้นคือ carbon negative นะครับที่ Microsoft เขาวาง target ไว้ แล้วมันเป็น force ลงมาจากทางรัฐบาล จากทางด้านกองทุนต่างๆ institution ไม่สามารถลงทุนใน S&P 500 companies ได้ถ้าไม่ achieve carbon neutrality ผมเจอคนหนึ่งครับที่เป็นคนไปดาวอสด้วยกัน ชื่อดาซาโนเขามาจากอินโดนีเซีย เขาเป็นเจ้าของป่าที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียจำนวนป่าพื้นที่ของป่าเนี่ยเขาเปิดมา 15 ปี บริษัทไม่เคยกำไรเลย 2 ปีที่ผ่านมากำไร 3-4 พันล้านแบบก้าวกระโดด เพราะว่าอะไรครับ เพราะ unit economic per carbon consumption carbon credit เนี่ยราคาพุ่งกระฉูดเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าภายในแค่ 8 ปีนะครับ บริษัทส่วนใหญ่ S&P 500 บริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยต้องถูกบังคับให้ achieve carbon neutrality demand supply ครับ basic economics demand เยอะมาก supply จำกัด growth area ของประเทศไทยอย่างแรกเลยนะครับ คือ quality growth ใน session เนี่ยผมเข้าทั้ง global economic outlook เข้าทั้ง China economic outlook เข้าทั้ง United States economic outlook พูดกันหมดเลยครับ อย่าง China เขาบอกว่าเหตุผลที่รัฐบาลเนี่ย clamp down on real estate ราคา bubble เนี่ยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็น high speed growth มันไม่ sustainable นะครับ ตอนนี้เขา clamp down ทุกอย่างเพื่อให้ housing มัน affordable สำหรับทุกคน key หลักๆ คือ quality growth แล้วเขาก็มียกตัวอย่างเช่น สมมติเมืองไทยมีบริษัทหนึ่งผลิตซีเมนต์แข่งกับบริษัทในอินเดียที่ผลิตซีเมนต์ high speed growth เนี่ยอย่างแรกที่ supplier จะเลือกเขาเลือกอะไรครับ ระหว่างสองประเทศ ใครให้ซีเมนต์ที่ถูกกว่า cost of production อย่างที่สองคือคุณภาพที่ดีกว่า แต่นั่นคืออดีตครับ รู้ไหมว่าปัจจัยใหม่ กฎของเกมมันเปลี่ยนกฎของโลกมันเปลี่ยน อีกในอนาคตคนที่จะสั่งซัพพลายเออร์ระหว่างสองประเทศ ประเทศไทยซีเมนต์หรือประเทศอินเดียซีเมนต์เนี่ยเขาจะเลือกที่ใครสามารถที่จะผลิต green cement ได้ เขาจะไม่เลือกแค่ราคาหรือต้นทุนอย่างเดียวนะครับ หรือคุณภาพอย่างเดียว เขาจะดูว่าใครสามารถที่จะมีเทคโนโลยีที่ผลิต green cement ได้ จะเป็น first choice ของ supplier ในอนาคต เพราะเขาถูกบังคับว่าเขาต้อง achieve carbon neutrality ให้ได้ อันนี้คือ growth area แล้วถ้าใครสังเกต M&A transaction เนี่ย green technology จะถูกบริษัทใหญ่ซื้อ biggest M&A return สูงที่สุดมากในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา direction มันชัดเจนว่าธีมอันที่หนึ่งก็คือ quality growth อย่างที่สองที่ผมได้เรียนรู้จากการไปดาวอสมาเนี่ย keyword อันที่สองคือ Digital Wealth อันนี้คือ area อีก segment หนึ่งพอดีผมบินไปแล้วไปลงที่ซูริกใช่ไหมครับ แล้วก็นั่งรถไฟเนี่ยจากซูริกไปที่ดาวอส ช่วงที่นั่งรถไฟผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ ใครเป็นผู้ชายที่รวยที่สุด ใครเป็นคนที่รวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ ผมก็นั่ง search ปรากฏว่าคนที่รวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เปิดบริษัทตอนปี 2009 ครับ แล้วเปลี่ยนชื่อบริษัทเขาตอนปี 2012 ชื่อว่า checkout.com ภายในแค่ 10 ปี ปี 2012 ถึงปี 2022 กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ได้ขายช็อกโกแลตอย่างที่เราคิด ไม่ได้ขายนาฬิกาอย่างที่เราคิด ไม่ได้ส่งออก generation of wealth อย่างที่เราคิด ภายในแค่ 10 ปีกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ เขาทำอะไรครับ เทคโนโลยี Digital Wealth มีการพูดถึงเยอะมาก หลายๆคนบอกว่าใน China Economic Outlook เนี่ยเขาบอกว่าโหสีจิ้นผิง clamp down on internet companies เขาบอกไม่ใช่สีจิ้นผิงเขาบอกว่า support internet economy แน่นอน เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย internet economy ของจีนขึ้นไปถึง 30% ของ GDP แล้ว ผมเข้าไปใน session ของยูเครน รู้ไหมครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของเขา แล้วเขาก็เป็น deputy prime minister ด้วย อายุ 31 ขึ้นเป็นรัฐมนตรีตอนอายุ 28 แล้วเขาส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่องสงครามใช่ไหมครับ แต่ใน session นั้นผมได้อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่า ตอนนี้ยูเครนเป็น IT house IT hub ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป แล้วเขาบอกว่า Internet Economy ของยูเครนเนี่ยขึ้นไปถึง 30% ของ GDP ของยูเครน 40% ของ GDP ของประเทศจีน พูดผิดนะครับ 40% Internet Company Economy ของประเทศจีนคือ GDP 40% 30% 30% ของยูเครน มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่า Digital Wealth คือธีมอันที่ 2 คือ growth area ประเทศไทย Digital Economy มีกี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP ของเรา เราส่งออกอะไรครับ ท่องเที่ยวเป็นหลัก เมื่อก่อนคือ Detroit of ASEAN มันยุคที่ 2 เป็น Amazing Thailand แต่ในอนาคตเนี่ย direction ของประเทศไทยเนี่ย นอกจาก quality growth นะครับ ก็คือ digital economy เราต้องเป็น digital นะครับ economy ของอาเซียนให้ได้ ตอนนี้ 20%ของ GDP ไทยไม่ได้มาจาก digital economy นะครับ มาจากส่งออกการท่องเที่ยว 3 ล้านล้านบาท พอเกิดโควิดเนี่ยเหลือ 3 แสนล้านบาท เหลือ 2%ใช่ไหมครับ แต่ direction ของโลกเนี่ยทุกคนพูดกันนะครับถึงโอกาสใหม่ก็คือเรื่องของ digital wealth ดูง่ายๆครับ ช่วง Google เนี่ยเขาบอกว่าช่วง 2 ปีที่ผ่านมา บริษัทต่างๆ โดนกระทบไล่พนักงานออก ตัดต้นทุน compete เพื่อความอยู่รอด รู้ไหมครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นในอาเซียนในทวีปเราอย่างเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 70 ล้านคน จาก 280 ล้านเป็น 350 ล้านคน แล้วรู้ไหมว่าทุกๆ คนที่เป็นอินเทอร์เน็ต user เนี่ย9ใน 10 คนเป็น digital consumer Data พวกนี้มันบอกอะไรครับ มันบอกว่าเงินกำลังเปลี่ยนกระเป๋าแม่น้ำกำลังจะเปลี่ยนสาย ใช่ไหมครับ Digital Wealth เนี่ยนะครับเป็นอีก area หนึ่งที่ผมได้ direction จากโลกนะครับที่ได้มา อย่างที่3ครับ theme word อันที่ 3 คือ Digital Inclusion ที่ผ่านมาเราพูดแต่ Financial Inclusion แต่มันมีคำศัพท์ใหม่อีกแล้วครับ ที่เรียกว่า Digital Inclusion Digital Inclusion ที่เขาพูดที่ Davos คืออะไร 3 อย่างครับ อย่างแรกก็คือ Financial Inclusion นะครับ อย่างที่ 2 คือ Education นะครับ อย่างที่ 3 คือ Healthcare ถ้าธีมของผู้นำทั่วโลกคือ Digital Inclusion 3 อย่างนี้จะเป็น growth area แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น healthcare นะครับ ไม่ว่าจะเป็น education ไม่ว่าจะเป็น financial เขาบอกว่าวิธีที่จะเดาอนาคตได้ดีที่สุด ให้มองว่าตอนนี้ VC ลงทุนใน industry ไหนมากที่สุด รู้ไหมว่า 5 ปีที่แล้วในอิสราเอลที่เป็น Startup Nation ของโลกเนี่ย VC ลงทุนในวงการไหนมากที่สุดใน 5 ปีที่แล้ว Electricity Battery Price Electric Car เป็นไงครับตอนนี้ Tesla 5 ปีผ่านมา แต่นั่นคืออดีตครับ รู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ย VC ในอิสราเอลลงทุนอะไรในมากที่สุด Cyber Security อันที่หนึ่ง อย่างที่สองคือ FinTech แปลว่าอะไรครับ Cyber Security ลงทุนหนักมาก แปลว่าอะไรครับ Digital Economy จะใหญ่มาก Digital Wealth จะใหญ่มากในอนาคต จะเป็นแรงเป็น growth engine สำคัญของโลกใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือ FinTech คือ Financial Inclusion แล้วเรื่องของ Education เนี่ยพูดกันเยอะแบบมากจริง ๆ เรื่องของ reskill upskill คน แล้ว policy decision maker เขาบอกว่าอีกหน่อยนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยควรจะเป็น public goods connectivity เราต้องให้ connectivity กับคน ให้เป็น public goods ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เหมือนน้ำเหมือนอากาศที่ฟรี เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี 2 ด้านครับ ด้านแรกคือการที่คนเราจะ up skill re skill ตัวเองได้เนี่ย เราต้องมี connectivity ก่อน เพราะว่ามหาลัยไม่สามารถที่จะมี skill set ที่ตรงกับตลาดได้แล้ว ผมเข้าไปใน session ที่มี CEO ของ Coursera นะครับ Khan Academy คล้ายๆกันนะครับ เป็น Coursera ที่ใหญ่มาก เข้าไปพูดด้วย เขาบอกว่าตอนนี้มีการจับมือกันระหว่างสถาบันที่เป็น traditional นะครับ มหาลัย university ต่างๆใน institution เนี่ย partner กับ Open Education Platform อย่าง Coursera เนี่ยนะครับ จับมือร่วมกันเพื่อที่จะ deliver education แบบใหม่ให้กับคน สามารถที่จะ reskill upskill skill set ใหม่ๆที่ตรงกับตลาดสำหรับ digital economy ที่จะเกิดขึ้นในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าได้ ไม่ใช่แค่เด็กมหาลัยที่ต้อง reskill upskill นะครับ คนที่ทำงานไปสักพักแล้วเนี่ยต้อง reskill upskill ตัวเองเหมือนกันนะครับ เราก็พูดกันว่าเรื่องของ last mile education แล้วจะทำยังไงให้ education มันเข้าถึงนะครับ อย่างประเทศอินเดียในแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันปัญหาอุปสรรคต่างนี้ อย่างประเทศอินเดียเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เข้ามีสมาร์ทโฟนอย่างที่เราคิด ไม่ได้เหมือนอาเซียนที่เป็น mobile first nation เขาก็บอกว่าแต่ประเทศอินเดียเนี่ยทุกคนมีทีวี เขาบอกทำไมไม่เปลี่ยนทีวีเป็น last mile education ล่ะ ช่วงกลางวันก็ให้ลูกๆเรียนหนังสือไปสิ online education platform สามารถที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ scale education scale skill set เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว marginal cost of production มันคือศูนย์ใช่ไหมครับ อย่างทุกวันนี้ผมพูดออนไลน์เนี่ยคนฟังทั้งประเทศ หรือจะฟังแค่ในห้องนี้เนี่ยต้นทุนผมเท่าเดิม marginal cost of production มันคือศูนย์ด้วยเทคโนโลยี we can do more with less ใช่ไหมครับเราสามารถ scale ได้ เขาก็บอกว่าทำไมไม่ใช้ทีวีเนี่ยช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยให้เด็กเรียนรู้ไปกลางคืนก็ดูละครมีเป็น family time ได้ อันนี้ก็เป็น problem set ของแต่ละประเทศที่ทำยังไงให้ last mile education เข้าถึงได้ connectivity เนี่ยอย่างแรกคือเรื่องของ reskill upskill อีกด้านหนึ่งที่เราต้องให้ connectivity ที่เป็น free public goods เนี่ยก็คืออะไร The way we work จะเปลี่ยนไปครับ post covid วิธีการทำงานการเข้าถึงโอกาสจะเปลี่ยนไปทั้งหมดแล้ว อีกหน่อยคนทำงานที่ไหนก็ได้แล้วนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเราให้ connectivity กับประชาชนเราเนี่ย คนที่เกิดที่ต่างจังหวัดที่เมืองไทยจะมีโอกาสเท่ากับคนที่เกิดที่นิวยอร์กซิตี้ที่อเมริกาทำงานออนไลน์ได้ เข้าถึงโอกาสเข้าถึงงานดีๆได้นะครับ ซึ่ง basic human rights นะครับในอนาคตที่ทุกรัฐบาลต้องให้ประชาชนฟรีอินเทอร์เน็ตทุกที่ public Wi-Fi connectivity อย่างที่สองคือ digital ID ถ้าเราไม่ได้มีสองอย่างนี้เป็น basic human rights เนี่ยมันไม่สามารถที่จะปลดล็อก growth นะครับหรือเราเรียกว่า digital inclusion ถ้าเราไม่มี ID เราจะมี financial inclusion ได้ยังไง ให้กับคนส่วนใหญ่จะมี healthcare ได้ยังไงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ connectivity แล้วก็ digital ID แล้วธีมใหญ่ ๆ เลยนะครับ ที่รัฐบาลต้องลงเยอะมาก ๆ ที่คนทั่วโลกตกลงพร้อมกันคือ digital inclusion แปลว่าต้องลงหลัก ๆ คือ healthcare หลัก ๆ คือ financial นะครับ services แล้วก็อย่างที่ 3 คือ education technology financial technology education technology แล้วก็ healthcare technology ธีมที่ 3 คือ digital inclusion อย่างที่ 4 ครับ ที่เขาพูดกันเยอะมากก็คือเรื่องของ globalization หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย เกิดสงครามแบบนี้เนี่ย โลกมันเกิด deglobalization แน่นอน ความจริงไม่ใช่ ผู้นำทั่วโลกบอกว่า globalization benefits everyone ความจริง globalization ดีต่อทุกคน แต่ไม่ดีเท่ากันทุกคน ดีดีกับทุกคนหมด ไม่ได้กลับไปยุคอยู่ในถ้ำ man cave man man cave ก็บอก จะกลับไป deglobalization ไม่มีทาง โลกมันไม่ better off โลกเรา better off ด้วย globalization แต่มันมี unequal benefit เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ globalization ในยุคถัดไปเนี่ยมัน equal มากขึ้นในการ allocate resource allocate benefit ผู้นำทั่วโลกก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำไงให้ globalization เนี่ยมัน work better than the past decade ดีกว่ายุคที่แล้วนะครับ แล้วที่แตกต่างก็คือถึงแม้ว่าเรายังมี globalization อยู่แต่สิ่งที่มีเปลี่ยนแปลงก็คือคำว่า change of value chain ที่เปลี่ยนไป อันนี้คือโอกาสของประเทศไทยอีกแล้วนะครับ change of value chain พอเกิดโควิด country shut down supply chain มันเปลี่ยนไป เขาใช้คำว่าจะมี surprise connection ที่เกิดขึ้นมา โดยที่เราไม่เคยคาดคิด ใครจะไปรู้นะครับ เมืองไทยอาจจะเป็น surprise hub ของบางอย่างที่เกิดขึ้นมาได้ โดยที่ connection เนี้ยจากจีนเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้แล้ว เขาใช้คำว่า surprise connection นั้น change of value chain แล้วจะเกิด surprise connection หลาย ๆ hub เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน อันนี้คือโอกาสทางธุรกิจแบบใหม่อีกอันหนึ่งเรื่องของ globalization ที่ผมได้มา แล้วที่พูดกันเยอะมากที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ที่ดาวอส Inflation ครับ ผู้นำทั่วโลกแทบจะทุกเวทีครับ Global Economic Outlook China US Economic Outlook พูดเรื่อง inflation กันเยอะมาก ตอนนี้อเมริกาปริ้นเงินออกมาเยอะมาก ตั้งแต่เราลอยตัวจากทองคำตอนปี 1971 ถึงปี 2020 ปริ้นเงินออกมาประมาณ 50%ของดอลลาร์ in circulation ภายในปี 2021 ปีเดียวเนี่ย 2022 เนี่ย ออกมาอีก 50%ของดอลลาร์ in circulation ทั้งหมดภายในแค่ปีเดียว ตอนแรก 45 49 ปีเนี่ยออกมา 50%ใช่ไหมอีก 1 ปีเนี่ยเท่ากับดอลลาร์ออกมาทั้งหมดใน 49 ปีรวมกัน แปลว่าอะไรครับเพราะเราอยู่ในยุคเงินเฟ้อที่สุดเลยครับ 7% 8%แล้วสิ่งที่อเมริกาทำคืออะไรรู้ไหมครับ เขากำลัง force recession ให้กับทุก economy มันเหมือนกัดฟันกินยาขม ต้องบังคับให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสู่ recession เพื่อที่จะดึง inflation ลงมา roadmap คือปี 2024 ภายในปี 2024 Central Bank ทั่วโลก agree ตรงกันว่า inflation ต้องกลับมาที่ระดับปกติให้ได้ แต่ที่เป็นข่าวไม่ดีคืออะไรรู้ไหมครับ การเพิ่ม inflation ง่ายกว่าการลด inflation การเพิ่ม liquidity ใช้เวลาเร็วกว่าการ suck up liquidity ออกมาจาก economy แปลว่าอะไรครับ แปลว่า keyword take away เลยนะครับ บริษัทไหนที่ยัง run บริษัทแบบขาดทุนอยู่ เขาใช้คำว่า hell นรกครับ ใน 6 เดือนข้างหน้า ในอีก 1 ปีข้างหน้า Startup ไหนถ้ายัง run บริษัทแบบขาดทุน good luck hell investor ไม่ลงทุนแน่นอน มันจะมี cost of capital เกิดขึ้นมา จะมี opportunity cost อย่างมหาศาลที่เกิดขึ้นมา investor จะลงทุนในบริษัทที่กำไรอย่างเดียวเท่านั้นแล้ว หลังจากนี้ เพราะ cost of capital มันสูงกว่าเดิม เยอะมากด้วย inflation เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นผู้ประกอบการเนี่ยต้องดู balance sheet ของตัวเองให้ดีแล้วครับ ว่าหลังจากนี้เราต้องรัดเข็มขัดใช่ไหมครับ เราต้อง optimize expense optimize efficiency productivity ลงทุนใน human capital we can do more with less ยังไงได้บ้าง ด้วย revenue per employee เนี่ยมันต้องขึ้นมาให้ได้ เราต้องดูแลตัวเองให้ได้ เพราะว่า recession เนี่ยมันอาจจะยาวถึง 6 เดือนถึง 18 เดือน recession ต่างกับ depression เขาไม่ได้พูดถึง depression เลยนะครับ depression คือเศรษฐกิจเงียบเป็น 10 ปี เขาพูดถึง recession ว่าเราอาจจะต้อง force ให้ economy เนี่ยเกิด recession เพื่อที่จะดึง inflation ลงมา inflation จะมี 2 ด้านครับ demand shock กับ supply shock ที่เขาพูดกันในยุโรปที่เกิดสงคราม เขาบอกว่าเป็น the price that we pay ถ้าเรายอมรับสงครามได้เนี่ยมันคือ the price ของ inflation ที่จะมา มันคือ negative supply shock ที่เกิดขึ้นที่ยุโรป ที่เงินเฟ้อมาจาก negative supply shock แปลว่าอะไรครับ ต้นทุนไม่ว่าจะเป็น energy price food price ขึ้นแน่นอน พวกนี้คือต้นทุนของ cost of production มันคือ negative supply shock แต่สิ่งที่เกิดที่น่าเซอร์ไพรส์ของที่อเมริกาคือไม่ใช่ negative supply shock ที่เกิด inflation มันคือ positive demand shock มากกว่าของอเมริกา คืออะไรรู้ไหมครับ คนใช้จ่ายเยอะมาก consumption มาจาก demand ที่ทำให้เกิด inflation ที่อเมริกา เพราะอเมริกาเนี่ยเล่นล่อนเช็คให้กับทุก household มีอำนาจในการใช้จ่ายเยอะมากจน inflation มันสูงมาก ที่มันมาจากฝั่ง demand side มากกว่า แล้วเขาบอกว่า mandate ของ central bank เปลี่ยนไป เมื่อก่อน central bank mandate คือ financial stability บวกกับ a little inflation เงินเฟ้อนิดหน่อย แต่รู้ไหมครับ mandate ของ central bank ตอนนี้ไม่ใช่ financial instability หรือ a little inflation แต่เป็น low unemployment นี่คือ mandate ใหม่ ตอนนี้เนี่ยอเมริกาอยู่จุดต่ำสุดของ unemployment ในอเมริกา แทบจะทุกคนมีงาน แล้วมันจะเกิด the great ไม่ใช่ resignation หรือลาออกนะครับหลังจากโควิดเขาจะเกิด the great reshuffle คือการเปลี่ยนงาน แล้วทุกคนงานมันทุกคนได้งานหมด แล้วถ้าบริษัทไหนไม่ให้ flexibility ไม่ให้ work from home ยังบังคับให้พนักงานมาบริษัท 7 วันต่อสัปดาห์เนี่ย เกิด the great reshuffle แน่นอน เพราะว่า job market ทุกคนได้งานหมดแล้วที่อเมริกา แล้วมันจะเกิดการแย่งตัว รู้ไหมครับว่าตอนนี้ที่ Silicon Valley เนี่ย Apple Microsoft แย่งตัว engineer กันจนตอนนี้เนี่ยราคาของ engineer หนึ่งคนเนี่ยมันไม่มัน beyond profitable ไปแล้วสำหรับบริษัท นี่คือต้นทุนนะครับที่จะทำให้ inflation มันเกิดขึ้นมาเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกอันหนึ่งที่คนพูดกันนะครับ summarize ครับ Satya CEO ของ Microsoft ก็ไป เขาพูดประโยคสั้นๆที่ summarize theme ในอีก 10ในอีก 5 ปีข้างหน้าได้ชัดเจนมากๆ เขาบอกโลกต้องการอะไร โลกต้องการ inflation adjusted growth นะครับ inflation adjusted growth that is in line with the planet that is in line with the planet แปลว่าอะไรครับ แปลว่า green economy ใช่ไหมครับ quality growth and equitable สั้นๆ แต่ powerful ครับ inflation adjusted growth that is in line with the planet and equitable นี่คือประโยคปิดท้ายของ Satya CEO ของ Microsoft ที่ summarize trend ของอีก 5 ปีข้างหน้าว่า inflation กำลังเยอะมาก เราจะ run บริษัทยังไงที่เป็น inflation adjusted growth ให้ได้ ใช่ไหมครับ เราก็ต้อง in line กับ quality growth ไม่ใช่ aggressive growth หรือ high speed growth เหมือนในอดีต แล้วก็ equitable จะทำยังไงให้ distribution ของ wealth กับ globalization ที่มัน benefit everyone เนี่ย มัน fair มากขึ้นข้างหน้า และปิดท้ายครับ เสียดายหมดเวลาแล้วนะครับ ความจริงมีเนื้อหาเยอะมากที่ไปและเรียนรู้มา Schwab ครับ founder ของ World Economic Forum WEF ครับนะครับ ดร. Schwab เนี่ยเขาให้น้ำหนักเยอะมากปีนี้กับ Metaverse ฟังไม่ผิดนะครับ Metaverse ผมเข้าไปใน session Chris Fox Chief Product Officer ของ Facebook ก็มา CEO Founder ของ Second Life ก็มาพูดใน session เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตในอนาคตจะเป็น 3 dimensional ไม่ใช่ 2 dimensional แน่นอน แล้วจะมี interoperability ระหว่าง Metaverse เกิดขึ้นมา ตอนนี้ AR VR Technology กำลังจะออกมาแล้ว ผมอาจจะบอกชื่อบริษัทไม่ได้ เป็นความลับจริงๆ แต่เป็นชื่อบริษัทที่ใหญ่มากๆ ที่ทุกคนไม่เขาไม่เคยพูดมาก่อนว่าเขาทำ glasses หรือ smart device แบบใหม่ที่เป็นแว่นตา ไม่ใช่ชื่อที่ทุกคนประกาศในข่าวแล้ว แต่ผมยังบอกไม่ได้ แต่เป็นยักษ์ใหญ่มากที่กำลังออกอันนี้มา แล้วจะเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆ แน่นอน ถ้าเจ้านี้มาเนี่ย Metaverse มาแน่นอนครับ แล้วก็เว็บ 3.0 พูดกันเยอะมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีก growth area หนึ่งของ Internet Economy ที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตนะครับ เสียดายเกินเวลามาเยอะแล้วก็อยากจะปิดท้ายว่า ประเทศไทยอะครับ ไปดาวอสน้อยมาก ในอาเซียนเนี่ย อินโดนีเซียไปเยอะมากผู้นำ Cambodia นะครับมาเยอะกว่าประเทศไทยอีก และเป็น session ที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มาก ๆ ว่า ถ้าผู้นำไทยเนี่ยสามารถที่จะไป connect กับผู้นำทั่วโลกได้ decision maker ทั่วโลก 2,100 คนมารวมกันอยู่ในห้องเดียวกัน ได้เนี่ยเราจะกลับมามี policy ที่ถูกต้องที่มัน in line ที่ไปใน direction เดียวกับโลกได้ เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยได้ และเป็นที่ที่รู้ไหมครับว่าเจอกันหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับเมโกรมิโกรซูเปอร์มาร์เก็ตบิลเกตเดินผ่านข้างหน้าอย่างเงี้ยครับคนวิ่งไปถ่ายรูปกันหน้ากระจกอย่างเงี้ยครับแอนโทนีแทนมาซื้อ Apple อย่างเงี้ยครับข้างหน้าได้ connect กันโดยตรงอย่างนี้เลย เป็นที่ที่ทุกคนเนี่ยมาคุยกัน ผมได้เจอกับ Prime Minister หนึ่งต่อหนึ่งเยอะมากกับหลายประเทศ อย่าง Digital Asset เสียดายไม่ได้พูดเลยวันนี้ หมดเวลาก่อน แต่รู้ไหมครับว่าดูไบ Prime Minister ของดูไบนะครับ Ministry ของ AI เขาชื่อว่า Ministry ของ AI แล้วก็ DigitalEconomy เป็นคนที่ฉลาดมากเข้าร่วม session เดียวกับ Chris Fox เรื่องของ Metaverse Second Life CEO เป็นคนที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะครับ คนนี้ฟังแล้ว ดูไบโชคดีมากที่มี Minister คนนี้ นั่งคุยกัน one on one เขาบอกว่า Top FTX Binance Coinbase ไปเปิดที่ดูไบดูไบหมดแล้วทำไม Bitkub ไม่มาเปิด นัดคุยหนึ่งต่อหนึ่งในห้องเลยนะครับ เขาบอกว่า Bitkub มาเปิดไหมเดี๋ยว ภาษี0%ไม่ต้องจ่ายภาษีสักบาท ไม่พอใช่ไหม เอา citizenship ไปด้วย ผมให้ citizenship คุณด้วย มาไหม หรือคุณจะเอาอะไรอีกบอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนกฎหมายให้เลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขารู้ว่านี่คือ growth engine ของโลกในอนาคต เขาต้องการ attract blockchain capital จากสิงคโปร์ไปที่ดูไบให้หมด น้ำมันส่งออกไม่ได้ครับ อีก10 ปีข้างหน้า alternative energy มาหมดแล้ว green economy มาหมดแล้ว quality growth มันคือธีมของ quality growth แล้วเขาจะไปส่งออกน้ำมันทำไมใช่ไหมครับ ซึ่งทั่วโลกเนี่ยเขาเห็น direction แล้วก็มี policy ที่ in line กันพร้อมกันหมดทั่วโลกแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยากจะ encourage นะครับว่าพี่ๆทุกคนที่มีบริษัท market cap ใหญ่ๆเนี่ยควรจะสมัครไปเป็น member ของ World Economic Forum แล้วเมื่อมกราปีนี้ผมไป Summer Davos ปีแรกที่ไปช่วงหน้าร้อน ปกติเขาจะจัดช่วงมกราอีก 6 เดือนจะจัดใหม่อีกแล้วครับ แล้วเขาจะเลือกแค่ 2,100 คนเท่านั้น ผมแนะนำจริงๆครับว่าผู้นำในประเทศไทยเนี่ยควรจะไปเป็น member ของ World Economic Forum แล้วปีละครั้งไป connect กับผู้นำทั่วโลก เราจะได้อะไรเยอะมาก เราจะให้เห็น vision ของโลกเลยครับว่าโลกกำลังเดินไปทางด้านไหน แล้วกลับมาพัฒนาประเทศไทยร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ